ตอนนี้ครับเราอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ครับเดี๋ยวจะพาไปดู City SV นะครับตัวแต่ง Modulo ตามที่เพื่อนๆ คอมเมนต์มานะครับไป นะครับและนี่ก็คือ City SV นะครับที่หลายคน คอมเมนต์กันมาว่าอยากดูตัวเป็นๆนะครับ เพราะว่าเราเคยพาดูกันแต่ตัว RS เนาะตอนนั้นในงานเปิดตัวอันนี้ครับมาดู SV ครับซึ่งคันนี้จะไม่ใช่ SV ธรรมดานะครับ จะเป็น SV ที่มากับ ชุดแต่ง Modulo นะครับก็จะ ต่างจากตัว Standard ไปนิดหน่อยครับ แต่ว่าในรายละเอียดภายในนะครับ แล้วก็ตัวถังอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนเดิมแหละนะครับ คือดูเป็น ตัดสินใจได้ว่าซื้อดีไหม SV จริงๆแล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เหมือนในตัวซีดานเลยครับ อย่างเช่นนี่กระจังหน้าของเขานะครับที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้จะไม่ใช่สีดำแบบในตัว RS เนาะก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับตลอดทั้งเส้นเลยแล้วก็ไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้ แต่ว่า ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แต่เป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับในส่วนของไฟอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวฮาโลเจนทั้งหมดนะครับกระจังหน้าเป็นดีไซน์แบบรวงผึ้งนะครับชิ้นบนส่วนชิ้นล่างจะเป็นครีบแบบนี้นะครับ โคมไฟตัดหมอกครับอันนี้มีมาให้นะครับในรุ่นของ SV ก็มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกัน ชิ้นด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็นชิ้นที่เป็นชิ้นแต่ง Modulo แล้วนะครับจะจะไม่ใช่ของเดิมที่ติดรถมาให้นะครับเรียกได้ว่าจริงๆแล้วซีดานกับแฮชแบ็กอ่ะมันแทบจะใช้ part เดียวกันแชร์ part เดียวกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับและสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าชอบมากนะครับผมถ้าสีเทาเนี่ยมันไปอยู่กับตัวถัง RS อ่ะค่อนข้างสวยเลยนะครับล้อแม็กครับจะไม่ใช่ล้อแม็กเดิมนะครับอย่างที่เห็นเลยนี่คือล้อแม็กของ Modulo นะครับที่จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับลาย two-tone แบบนี้ สวยดีสวยดีนะครับแล้วก็ด้านหน้าครับก็จะเป็นระบบการสะเทือนอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นสเกิร์ตครับด้านข้างรอบคันทั้งหมดครับก็จะเป็นชิ้นสเกิร์ตที่เป็นของ Modulo ครับไม่ใช่เป็นสีดำนะครับพออยู่กับตัวถังสีเทาแล้วก็ ตัดกันสวยดีนะครับ มี emblem คำว่า City นะครับอยู่บริเวณเสา A นะครับ กระจกครับก็จะเหมือนกับในตัวซีดานเลยคือตัวกระจกเขาเนี่ยจะไม่อยู่ที่เสา A นะครับจะเป็นกระจกที่เลื่อนเข้ามาหน่อยนึงนะครับผมเพื่อให้ได้มุมมองนะครับมุมภาพที่มันกว้างมากขึ้นนั่นเองครับจะมีการติดบังแมลงมาให้แล้วนะครับมือจับในรุ่น SV ครับจะเป็นมือจับที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัวชิ้นสเกิร์ตครับจะไม่ใช่แค่เรียบๆนะด้านหลังก็จะมีกลิ่นอายความสปอร์ตอยู่นะครับเช่นเดียวกับล้อแม็กเขานี่เป็นไง two-tone นะครับแต่มีแบบแถบแดงนะแถบแดงที่เป็นสติกเกอร์นะไม่ใช่สีเดียว แบบสีเดิมของแม็กมันนะครับตัวนี้ครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ SV ไม่รวมชุดแต่งนะ อันนี้ครับสปอยเลอร์นี้สวยเลยคือผมมองว่าต่อให้เป็นตัว RS อะก็ควรจะเปลี่ยนสปอยเลอร์เป็นแบบนี้นะเพราะว่าสวยมากนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับ หูสปอยเลอร์มันอะเหมือนแบบ เหมือนหูกันดั้มอะนะครับ อันนี้เท่มากเสาอากาศเป็นแบบ shark fin antenna นะครับ ไฟท้ายครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยก็ยังเป็นฮาโลเจนอยู่จะเป็น แอล อี ดี ที่เป็นสามมิตินะครับอย่างที่เห็นเลยคือมันจะ ขึ้นรูปมาแบบลอยตัวนะครับเท่ๆโลโก้ City นะครับอย่างที่บอกคันนี้คือ Modulo นะครับก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆที่แตกต่างไปจากตัว standard ตามที่เราชี้ให้ดูเลยตรงไหนที่เป็น Modulo เราก็จะบอกว่าเนี่ยคือ Modulo อย่างเช่นชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้น Modulo นะครับ อ่ะเปิดดูท้ายซะหน่อยแล้วกัน ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ครับมีไฟส่องสว่างแล้วก็ด้านหลังครับเป็นกล้องนะครับกล้องสาม ไม่ใช่สามร้อยหกสิบนะเป็นกล้องที่ปรับมุมมองได้สามแบบนะครับผมเหมือนในตัวซีดานเลยด้านท้ายครับมีไฟส่องสว่างครับและช่องแขวนสัมภาระทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับมี ถาดรองที่เป็น City มาให้นะครับเบาะด้านหลังอย่างที่เห็นเลยครับผมจะพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบเลยแล้วพับของเขาคือพับเรียบนะครับพับราบลงไปเลยแต่เบาะของเขาด้านหลังเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าพับราบลงไปได้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในครับ นอกจากที่เบาะด้านหลังมันจะพับราบลงไปได้แล้วเนี่ยตัวเบาะรองนั่งครับก็ยังสามารถยกขึ้นลอยตัวได้แบบนี้นะครับทำให้สามารถเพิ่มสเปซในการใช้งานเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นพับนอนที่พับราบไปเลย หกสิบ สี่สิบ ยกแบบนี้ขึ้นนะครับก็จะได้ให้พื้นที่ในแนวสูงนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆคนชอบปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆไปตลาดต้นไม้กันแบบนี้ใส่ต้นแบบ สักเมตรหนึ่งเนี่ยได้เลยนะครับแบบพวกสวนใบพายอะไรพวกนี้ใส่ได้เมตรหนึ่งสบายๆเลยแล้วก็ ระบบของมันเนี่ยใช้งานง่ายนะครับสาวๆเองก็สามารถยกขึ้นลงได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกันหมดในทุกรุ่นย่อยของตัว Hatchback นะครับซึ่ง Hatchback เนี่ยจะมีทั้งหมด สามเกรดนะครับตัวนี้จะเป็นตัว SV นะครับแล้วก็จะมี RS ที่เป็นตัวท็อป ไปดูข้างในกันแล้วกันนะครับด้านหน้า เครื่องยนต์ของเขาครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับแต่ที่แตกต่างไปจากตัว ซีดานเนี่ยเห็นว่าจะเป็นในด้านของช่วงล่างนะครับที่จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ SV ครับจะไม่ได้ซิ่งมากบุหนังแต่เดินตะเข็บสีขาวนะครับสวยงาม มีตรงนี้ครับโลโก้ City ที่อันนี้ไง เรืองแสงนะครับ อันนี้จะแต่งมานะครับจะเห็นว่าพักเท้านะครับผมตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยก็จะเป็นในสไตล์สปอร์ตนะครับมีเก๊ะที่ใช้เก็บเหรียญบางคนก็เก็บพระเก็บอะไรกันตรงนี้นะครับตัว กรอบของแอร์นะครับจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะนั่งครับยังเป็นเบาะนั่งดีไซน์เดิมเลยนะครับที่มีความเป็น bucket seat หน่อยๆนะครับผมตัวเบาะเนี่ยด้านบนจะเห็นเลยครับผมว่าเขาเว้าลงมานะครับเพื่ออะไรเพื่อที่พอเว้านะครับมันจะทำให้คนด้านหลังเนี่ยสามารถมองทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยได้โปร่งได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยโอเคสะบักหลังอ่ะผมไม่เลยอันนี้หรอกผมตัวเล็กแต่ถ้าคนตัวใหญ่ๆหรือว่าคนอ้วนหน่อยเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเบาะที่ด้านบนมันเว้าเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวเบาะรองศีรษะเนี่ยจริงๆแล้วมันดีไซน์เขาประหลาดประหลาดแปลกๆใช่ไหมแต่ว่านั่งสบายดีนะ ล่าสุดเพิ่งเอา SV ตัวซีดานขับไปบุรีรัมย์ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ผมขับไม้เดียวยาวเลยแวะบางปะอินเข้าห้องน้ำแล้วแบบยิงยาวนะครับ ก็จะเป็นขอบต่างๆเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ในตะเข็บ stretching อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน เบาะจะเป็นเบาะปรับมือนะครับ ภายในครับพวงมาลัยของเขานะครับ จริงๆต้องบอกว่า grip ตรงนี้เว้าเข้าไปรู้สึกว่า เว้าเข้าไปมากกว่าตัวซีดานนะครับ ตัวซีดานมันจะอวบๆอ้วนๆนะครับ แต่เนี้ย grip มันจะเว้าเข้าไปล็อกนิ้วเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรืองแสงสีขาวนะ จะไม่ใช่เรืองแสงสีแดงด้านซ้ายวัดรอบ ด้านขวาวัดความเร็ว ตรงกลางเป็นหน้าจอข้อมูลการขับขี่ต่างๆครับ ปุ่ม Engine Start ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้า Start แล้วมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในตัว SV จะไม่มี Cruise Control นะครับ ถ้าอยากได้ Cruise Control ก็ต้องเป็นตัว RS หรือถ้าอยากได้ Adaptive Cruise Control ก็ต้องเป็นตัว อี เอช อี วี นะครับ แปดแสนกว่าบาท ก็จะได้เทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มเข้ามาอีกเยอะมากเลยทีเดียวครับ จอแสดงผลด้านซ้ายนี้ครับ เป็นจอ Infotainment ขนาดใหญ่เลยนะครับ Touch Screen รองรับ Apple CarPlay ด้วยใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้จะมีแค่ แปด นะครับ RS จะมีเยอะกว่านะ ระบบแอร์ต่างๆ ควบคุมเหมือนกันครับ มีช่อง power สิบสอง ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งอันนี้ใช้ในการเชื่อมต่อโทรศัพท์ ช่องตรงนี้มีประโยชน์นะ พอใช้งานจริงๆอ่ะผมเอาโทรศัพท์วางตรงนี้นะ แล้วช่องตรงนี้ผมเอาไว้วางกุญแจ วางแก้วอะไรก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ อ่ะข้างใต้นี้จะเป็นที่เท้าแขนครับ พร้อมที่ใส่ของได้นิดหน่อย ไม่ได้มีในส่วนของระบบชาร์จไฟอะไรต่างๆ เข้ามาให้นะครับ นี่ไม่มีกระจกนะ อันนี้จะเป็นไฟสีเหลืองทับทิมนะครับ นี้มีกระจกนะครับ สาวๆที่โดยสารอาจจะ ไม่ปลื้มเท่าไหร่ในจุดนี้ที่มันไม่มี กระจกฝั่งผู้โดยสารมาให้นะครับ แจะจะให้ดูหน้ารถอีกทีแล้วกันอ่ะหน้ารถอีกทีครับสำหรับตัว SV ดูหน้ารถเนี่ยไม่ได้ต่างไปจาก <laughs> ไม่ได้ต่างไปจากตัวซีดานเลยนะครับ คือ หน้าเดียวกันเลย แม้แต่จริงๆแล้วตอนรีวิวใน Auto Station ผมบอกว่าเอ้ย กระจกบานหลังมันดูโปร่งมันดูใหญ่ขึ้นนะ แต่จริงๆแล้วมัน มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยอะมานั่งดูดีๆแล้วแบบเฮ้ยมัน มันกระจกเดียวกันเลยนี่หว่าอ่ะเนี่ยกระจกบานท้ายครับเหมือนเลยคือใช้ part เดียวกับตัวซีดานเลย มันเลยทำให้ตูดมันดูตัดตัดแปลกๆ ตันๆไปหน่อยนะครับ คือเขาไม่ได้redesign ประตูบานท้ายใหม่เลยอะเหมือนเดิมเลยเหมือนในตัว ซีดานเลยอันนี้แหม ก็เข้าใจเนาะมันทำให้ราคารถมันถูกลงอะแต่ก็นั่นแหละครับ เราก็อยาก เห็นมัน เรารู้สึกว่ามันมันสวยได้มากกว่านี้นะครับ สมรรถนะของรถเขาครับสามสูบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าซีซีเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เคลมอัตราสิ้นเปลืองที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่ขับจริงๆ ผมขับไปบุรีรัมย์เนี่ย ก็ได้ประหยัดสุดอยู่ประมาณ สิบแปด นะ ขากลับขับเรื่อยๆ ชิวๆเนี่ย ก็ สิบแปด กิโลลิตรนะครับ ไม่ได้อัดมากอะไรนะครับ ระบบความปลอดภัยเขาก็มีนะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี วี เอส ซี Hill Assist มีนะครับ ไฟเบรกฉุกเฉิน เมื่อเบรกกระทันหันอัตโนมัติเนี่ยก็มีให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่ง Modulo นะครับ ซึ่งความเท่ที่สุดของเขาเนี่ยคือตัวชิ้นสปอยเลอร์ด้านหลังนี่แหละ อ่ะ ลองดูกันครับผม นี่คือ City Hatchback นะครับ SV พร้อมชุดแต่ง Modulo ครับ ซื้อ RS เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนชุดแต่ง Modulo เป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยจะเยี่ยมมากเลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ